โรงเรียนเลยพิทยาคมค่ะ ร่วมกับชุมชนนาหนองท่าแพนะคะ ได้ร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษา ประจำปี 2567 ค่ะ เชิญชมบรรยากาศได้เลยค่ะ
พวกเราเป็นนางรำของโรงเรียนเลยพิทยาคม มารำแห่เทียนพรรษาค่ะ
ครับสำหรับ costume ประจำปี 2567 ของงานแห่เทียนพรรษานะครับ ทางโรงเรียนเลยวิทยาคมของเรามี 2 ชุดด้วยกันนะพี่คนน้ำครับผมพี่คนน้ำสวัสดีนะครับ สวัสดีเลยครับพี่คนน้ำแล้วก็ผมนะครับพี่มงเต้าพี่มงเต้าเป็น 2 ชุดประจำทีมงานในปีนี้นะครับ
สวัสดีครับ พวกเรานะครับเป็นกลุ่ม LGBTQ นะครับ วันนี้ก็รับบทเป็น ผู้แสดงความสัญลักษณ์ของ LGBTQ นะครับ
กิจกรรมงานประเพณีสืบสานวัฒนธรรมที่ดีงามของเทศบาลเมืองเลย โดยเป็นการจัดกิจกรรมประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ ซึ่งโรงเรียนเลยพิทยาคม ได้ร่วมกับชุมชนบ้านนาหนองท่าแพ ในการจัดทำรถเทียนในปีนี้นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ไม่ว่าจะเป็นจากเทศบาลเมืองเลย จาก ชมรมครูอาวุโสโรงเรียนเลยพิทยาคม คณะผู้บริหารคณะครูบุคลากร และลูกๆนักเรียนโรงเรียนเลยพิทยาคมทุกคนนะครับ ที่เราได้ร่วมสมทบทุนในการอนุโมทนาบุญในการทำต้นเทียนรวมถึงกระบวนแห่ในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณไปทางเทศบาลเมืองเลยนะครับ ที่ให้โรงเรียนเลยพิทยาคม ได้มีส่วนร่วมในการนำคณะครูบุคลากรและ ลูกๆนักเรียนในการเข้าร่วมกิจกรรมที่ดีๆ รวมถึงเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามของ ประเทศไทยในฐานะที่พวกเราเป็นชาวพุทธศาสนิกชน ก็จะขอให้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามตลอดไปครับ